สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิดคลิปมาที่ร้านอาหารก่อนเลยนะคะ ที่นี่ค่ะชื่อร้านว่าบ้านพี่นะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นร้านอาหารและมีคาเฟ่ด้วยค่ะ ตกแต่งแบบ feel ทะเลเวอร์เนี่ยดูบรรยากาศค่ะเหมือนทะเลจริงๆ เข้ามาดูบรรยากาศภายในร้านกันบ้างค่ะ วันนี้บีนั่งเป็นโซนของอาหารนะคะ ที่นี่จะแบ่งโซนอาหารและคาเฟ่ออกจากกันนะคะ ข้างในมีโต๊ะให้พอประมาณนะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีขาวค่ะ ดูสบายตามากๆ มื้อนี้พี่สั่งเป็นต้มยำกุ้งกระเพราทะเลค่ะ แล้วก็ไข่เจียวปู มาแบบจานใหญ่ๆเลยนะคะ เครื่องแน่นแล้วก็ของสดค่ะ ส่วนราคานี้ก็คือตามคุณภาพของอาหารเลยค่ะ สดมาก
อร่อยไหม ปูเป็นชิ้นนะคะ เราจะตักให้ค่ะ ขออนุญาต เราจะเจอมีกะเพราทะเล มีกะเพราทอดกรอบให้ด้วย แล้วก็มีกั้งด้วย อืมกั้ง
เดี๋ยวขอกินข้าวเติมพลังก่อนแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้ไปถ่ายรูปกันค่ะ และนี่คือรูปที่เราได้จากคาเฟ่บ้านพี่ค่ะ เอาล่ะ ออกเดินทางต่อไปที่โรงแรม nine D City จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้เราพักกันที่นี่ค่ะ ตัวโรงแรมอยู่ติดกับโบเบ๊อุดรเลยนะคะโรงแรมตกแต่งด้วยโทนสีดำเทาเหลืองนะคะ สไตล์โมเดิร์นบวกมินิมอลนะคะ ดูทันสมัยสุดๆเลย เมื่อเราเข้าพักโรงแรม nine D City นี้นะคะ เราสามารถเข้าไปใช้สวนน้ำที่โรงแรม nine D ได้ด้วยนะคะทุกคน เอาล่ะ เตรียมขึ้นลิฟต์ไปดูที่ห้องกันบ้างค่ะทุกคน
นี่ ห้าศูนย์
หก
ห้าศูนย์ไหม
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หกนี่
ภายในห้องนะคะมีขนาดกว้างมากๆ กว้างจนโล่ง ซึ่งเราชอบมากๆเลยมันไม่คับแคบเลย แล้วก็การตกแต่งเนี่ยดูมินิมอลนะคะ แต่ครบครันทุกอย่างนะคะ มีมุมนั่งเล่นนะคะ เป็นโซฟาให้นะคะ แล้วก็มีตรงทีวีนะคะ แต่ข้อเสียของโรงแรมนี้คือทีวีนี่จะเป็นภาษาจีนนะคะ แต่ว่าที่โรงแรมเนี่ยจะมีคู่มือการใช้งานให้อยู่นะคะ และทีวีที่นี่ไม่สามารถเชื่อมต่อ YouTube ผ่านมือถือได้ค่ะ มาดูห้องน้ำกันบ้างค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ยังมี bathtub อยู่ทางขวามือให้ด้วยนะคะ ตอนแรกอาจจะงงๆ เอ๊ะ bathtub ทางไหน อ๋อ ทางนี้ค่ะ แล้วก็มีฝักบัวให้ด้วยนะคะ พวก toilet kit เขาก็จะใส่เป็นขวดๆให้ค่ะ เอาละลงไปดูสระว่ายน้ำกันบ้างค่ะ ที่นี่เองก็มีสระว่ายน้ำนะคะ อยู่ที่ชั้นหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีฟิตเนสด้วยนะคะ อยู่ที่ชั้นสอง สระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ พอให้ได้ว่ายอยู่นะ มีความลึกไม่มากค่ะ เด็กสามารถเล่นได้ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ว่ายที่นี่ค่ะ เพราะเราจะไป ไนน์ ดี
นี่มาถึงที่โรงแรม ไนน์ ดี อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นที่ที่มีสวนน้ำ แล้วก็ตอนที่เรามาเนี่ยต้องมีนี่เป็น wristband นะคะ wristband ที่จะโชว์กับโรงแรม ไนน์ ดี ที่นี่นะคะว่า เราจะเข้ามาใช้สวนน้ำที่นี่ได้ฟรีค่ะ เอาละไปดูกันดีกว่านะ ชิง
เมื่อเข้ามาถึงที่โรงแรม ไนน์ ดี นะคะ ให้เข้ามาที่ส่วนของ ไนน์ ดี Sport Complex นะคะ เมื่อเข้ามาถึงนะคะ เราก็แจ้งพนักงานได้เลยค่ะว่าเราเป็นแขกเข้าพักโรงแรม ไนน์ ดี City นะคะ แล้วก็โชว์ wristband ให้ดูได้เลย เราก็สามารถเข้าไปใช้สระว่ายน้ำและสวนน้ำได้แล้วค่ะ ที่โรงแรม ไนน์ ดี นะคะ จะมีทั้งสระว่ายน้ำและสวนน้ำให้ในตัวเลย สวนน้ำที่ว่านะคะ ก็จะมีสไลเดอร์สำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ให้เล่นหลายอันเลยค่ะ คือเด็กๆเนี่ยชอบมาก อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ยังชอบเลยค่ะ อ๋อ ถ้าใครอยากจะยืมผ้าเช็ดตัวนะคะ สามารถยืมได้ที่บริเวณส่วนของโรงแรมได้เลยนะคะ โดยมีค่ามัดจำผืนละ หนึ่งร้อย บาท ใช้เสร็จแล้วนำไปคืน แล้วก็รับเงินมัดจำคืนค่ะ เช้าแล้วนะคะ Morning ค่ะทุกคนกับวิวสระว่ายน้ำค่ะ เอาละค่ะ มาทานอาหารเช้ากันค่ะทุกคนอ่ะ ห้องอาหารอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ พื้นที่ในห้องอาหารนี่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ รองรับแขกที่เข้าพักได้ค่อนข้างเยอะเลย มาดูรายอาหารกันบ้างค่ะ มีทั้งข้าวต้มแล้วก็ข้าวสวยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นอาหารไทยนะคะ เป็นอาหารกลับในแต่ละวัน วันนี้ก็จะมีหลากหลายหน่อยนะคะ ประมาณ หกเจ็ด อย่างเลย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโซนของเบเกอรี่นะคะ มีคัพเค้กนะคะ มีบราวนี่ แล้วก็ขนมปัง ขนมปังเวียดนามด้วยนะคะ ครัวซองด้วยค่ะ แล้วก็มีผลไม้ค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า น้ำส้ม นมค่ะ แล้วก็มีคอนเฟกให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะทานขนมปังยัดไส้ร้อนๆ
คะ
สามารถใช้เครื่องอบได้ด้วยนะคะ มีให้บริการเลย มุมต่อไปเป็นชากาแฟนะคะ โดยกาแฟนี่มีเครื่องกดให้นะคะ สามารถกดเลือกเมนูที่ตัวเองชอบได้เลย เอาละค่ะ ขอไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ เพื่อเติมพลังให้กับเด็กน้อยไปว่ายน้ำกันอีกหนึ่งยกค่ะ สาวน้อยคนนี้เนี่ยไม่ว่าไปโรงแรมไหนก็ใช้สระจนคุ้มค่ะ ถ้าเด็กๆบ้านไหนชอบว่ายน้ำนี่แนะนำเลยนะคะ ไปสระโรงแรมนี้คือมีสวนน้ำให้ด้วย คือครบสำหรับเด็กที่ชอบน้ำมากๆ จบแล้วค่ะสำหรับรีวิวโรงแรม nine D City นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันชอบไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะอ้อแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง
นะคะ นะคะ
Bhey World กันด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย